สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับ หลังจากที่หายกันไปสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าพอดีผมอะไปเที่ยวเกาหลีมากอบกับก่อนที่จะไปเกาหลีนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปซื้อตัว Media Mod ของตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black เนี่ยมาลองใช้งานดูซึ่งจริงๆ Media Mod ตัวนี้มันใช้ได้ตั้งแต่ Hero เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ใช้งานด้วยกันได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัว Form Factor เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนยังใช้เหมือนเดิม Dimension เหมือนเดิม จากที่ก่อนหน้านี้ตอนใช้แรกๆ ผมเคยบอกเหมือนกันว่าผมยังไม่กล้าใช้ Media Mod เนื่องจากว่าปัญหาเรื่องการแฮงก์แล้วก็การค้างของตัว GoPro ซึ่งมีเป็นระยะระยะเลยทีเดียวจากเดิมผมใช้ GoPro เจ็ด นะครับมันจะมีแทบทุกครั้งที่เราใช้งานมันจะมีแฮงก์มีค้างตลอด ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมยังไม่กล้าไปใช้ Media Mod เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ Media Mod นะครับพอมันแฮงก์มันค้างแล้วเนี่ยมันจะต้องทำหลายขั้นตอนเพื่อแก้ปัญหานะครับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นตัว Media Mod นะครับถ้ามันค้างหรือมันแฮงก์ขึ้นมา สมมุติว่าเมาส์ติดอยู่อย่างนี้นะครับเมาส์แบบนี้อยู่นะครับปกติตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นตัวสกรูนะครับเป็นหมุนที่เพื่อนใช้ใช้กันเนาะหมุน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 ออกมาใช่ไหมครับพอหมุนออกมาเสร็จแล้วอ่ะหมุนให้ดูพอหมุนออกมาเสร็จแล้วนะครับอ่ะหมุนออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมเราพับตัว folding finger เข้าไปพับเข้าไปใช่ไหมครับเสร็จแล้วเปิดตัว Media Mod เปิดตัว Media Mod ออกมานะครับเสร็จแล้วก็ดึง GoPro ออกมาขณะนี้เพราะว่าตัว folding finger มันเป็นตัวใช้งานซึ่งมันจะลอดจากรู Media Mod ทำให้ดึงออกเลยไม่ได้นะครับต้องถอดออกมาก่อนเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะได้แบตถอดแบตออกมาครับอ่ะเรียบร้อยหายค้างใส่กลับเข้าไปใหม่หรือแม้กระทั่งเป็นการเปลี่ยนเมมก็ตามนะครับก็ถอดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ reverse ขั้นตอนกลับเข้าไปใหม่อ่ะใส่เข้าไปในตัว Media Mod นะครับปิดล็อกนะครับดึงตัว folding finger ออกมานะครับอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปตัวเมาส์นะครับใส่เข้าไปที่ตัวเมาส์แล้วก็มีตัวสกรูมาขัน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 เข้าไปนะครับนะครับเพื่อนๆต้องทำแบบนั้นอิฟอ่ะต้องขันเข้าไปใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานต่อได้อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ผมยังไม่กล้าใช้ Media Mod ในตอนแรกนะครับแต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งพอใช้ตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black ก็ประทับใจในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการแฮงก์การค้างแทบไม่เจอเลยนะครับไม่ว่าจะออกไปตากแดดหรืออะไรไงก็เจอน้อยมากเจอนะครับไม่ใช่ไม่เจอแต่เจอน้อยมากแต่ถ้าถ่ายกันยาวๆก็ยังมีเจออยู่บ้างมันแฮงก์มันค้างแล้วก็มัน overheating คือปัญหาคลาสสิกที่มีคู่กับ GoPro มาแทบทุกรุ่นนะครับ ก็เลยไม่กล้าใช้ แต่พอเจอตัวเนี้ย GoPro Hero สิบเอ็ด ตัวเนี้ยมันแก้ปัญหาตัวนี้ได้ดี ไม่ค่อยเจอการค้างก็เลยเริ่มคิดกลับมาว่า เอ๊ะอยากกลับมาลองใช้ Media Mod ดู เพราะว่าสาเหตุหนึ่งเลยนะครับ คือมันหล่อนะครับ อันนี้คือตัว Media Mod แล้วก็อันนี้คือตัว Ulanzi Case นะครับ พร้อมกับ Mic Adapter สำหรับคนที่อยากต่อ external mic นะครับ มันจะต้องมีคู่นี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ Media Mod อยากต่อ external mic ต้องมี Mic Adapter ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเคส อาจจะไม่ใช่ของ Ulanzi ก็ได้ของอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้เก็บ ตัว Mic Adapter แบบนี้ แล้วก็ไปเสียบกับ GoPro นะครับ แล้วตัว Mic สามจุดห้า ก็เสียบเข้าตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเซตเดิมที่ใช้ แต่พอเวลาผ่านไปนะครับรู้สึกว่ามันเอ้ย Media Mod มันหล่อนะ แล้วก็เครื่องมันไม่ค่อยมีปัญหา ก็เลยอ่ะลองซื้อ Media Mod มาต่อใช้ดู ซึ่งตัว Media Mod นะครับ ถ้าอยากเสียบ external mic นี่นะครับ ด้านหลัง สาม ช่องสล็อตนะครับ ก็เปิดช่องกลางมา ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบตัว Type C ได้เลย นะฮะ นี่คือตัว Type C เนาะ เสร็จแล้วตัวข้างล่าง ตรงนี้แจ็ค สามจุดห้า ก็เสียบได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้สะดวกเลยทีเดียว นะฮะ ข้างบนเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัว Media Mod นะครับ มี ไมค์มาให้ด้วย ไมค์ built-in ตัวนี้นะครับ ซึ่งดีกว่าของตัว built-in ของ GoPro แน่นอนนะเป็นไมค์ตัวนี้แล้วก็มีโฟมกันลมกันเสียงมาให้ด้วย ผมว่าเฮ้ยมันหล่อ ตัวนี้คือมันหล่อจริงๆ ก็เลยอ่ะลองสั่งมาลองใช้งานดู ทริปแรกคือการไปเกาหลีนะครับ ถามว่าเอาไปลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ยอมรับว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ เรื่องความหล่อเรื่องความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็จริงๆผมแทบไม่ได้ต่อ external mic เลยนะครับ เพราะว่าไมค์ที่มันให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปที่ผมทำสำหรับการไปเที่ยวเกาหลีนะครับ แทบทั้งหมดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยแหละนะครับ ใช้ไมค์จากตัวนี้นะครับ ไม่ได้ต่อ external mic เลย ตอนไปที่เกาหลีอุณหภูมิก็มีตั้งแต่ หนึ่ง ศูนย์ จนถึงลบสิบ นะครับ ตลอด แปด วันที่ไป ตัว GoPro มีปัญหาค้างแค่ สอง หรือ สาม ครั้งเท่านั้นเอง นะครับ แล้วถามว่ามีปัญหาแล้วทำยังไงนะครับ ก็ มี สอง ขั้นตอนครับ แนะนำเนาะสองวิธี หนึ่ง คือ ย้อนกลับเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่แล้วถอดออกมาถอดแบตนะครับ แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ หรืออีกวิธีหนึ่งคือตัว GoPro มีอยู่แค่ สอง ปุ่มถูกไหมครับ มีปุ่ม power กับปุ่มโหมดตัวนี้ กด สอง ปุ่มนี้พร้อมกันค้างไว้ประมาณ สิบ วิ เครื่องจะดับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยเจอก็เลยอ่ะไม่ได้ซีเรียสกับปัญหานี้ละนะครับ ยกเว้นว่าจะเปลี่ยนเมม นะครับ หรือเปลี่ยนแบตไปเลย อันนั้นก็ยังต้องถอดอยู่นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ ทีนี้เรื่องต่อมานะครับสำหรับบางคนที่เฮ้ยแบบไม่อยากถอดแบตไม่อยากวุ่นวายนู่นนี่นั่น ผมมีแนะนำครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ Ulanzi ตัวนี้ เป็น power bank stick ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นท่อนแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวถอดออกมาให้ดูเป็นท่อนแบบนี้ก่อน นะครับ เป็นท่อนแบบนี้เลยของ Ulanzi นะครับ ตัวนี้ มีช่อง ยู เอส บี ด้านหน้า Type C ตรงนี้ แล้วก็มีแบตเตอรี่ Indicator บอกตรงนี้นะครับ ในกล่องมาพร้อมตัวขาตั้งอันจิ๋ว เมาส์เข้าไป นะครับ เปิดออกตั้งได้เลยสะดวกนะครับ ตัวนี้ หมื่น มิลลิแอมหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ย หมื่น มากไปใหญ่ไปหนักไปมีอีกตัวหนึ่งครับ เหลือ ห้าร้อย มิลลิแอมก็เล็กลงมาไซส์ประมาณนี้ นะครับ เคยทำอุปกรณ์แนะนำไว้สำหรับตัวนี้เสร็จต่อมานะครับ ก็อีกตัวหนึ่งเพื่อความสะดวกรวดเร็ว เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้ตัวสกรูเนาะผมใช้เป็นตัวนี้ของ PGY Tech ตัวนี้ มันชื่อรุ่นว่า PGY Tech Universal Mount นะครับ ตัวนี้ลองดู แล้วก็มีสกรูหนึ่งส่วนสี่อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือบิด แล้วก็ดึง ออกเลย นะครับ ไม่ต้องขัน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  แล้วเวลาจะใส่เข้าไปนะครับ พอเมาส์เสร็จแล้วเนี่ย ก็เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ พอเสียบเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ หมุนนิดเดียว แล้วพับบานพับลง ล็อกเลยครับ ตัวนี้อยู่แล้วเรียบร้อย เร็ว เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้เร็วขึ้น เสร็จแล้วนะครับ ก็มีรูหนึ่งสี่เสียบตรงนี้ต่อเลย นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ทีนี้มีหาสาย Type C เล็กๆ สั้นๆ นะครับ เส้นนี้เลยยาว ยี่สิบห้า เซนกำลังดีนะครับ เสียบข้างหลัง Type A เสียบ Type A ปุ๊บ เปิดช่อง Type C เสียบชาร์จยาวไปครับ โอเค อ่ะ ติดละ เห็นไหมครับ ตัวนี้เสียบยาวไปเลย ตัวนี้ หมื่น มิลลิแอมผมอยู่ได้ทั้งวันเลยสำหรับชุดนี้ นะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับ ตอนถ่ายมันจะหยุดชาร์จ นะครับ พอเราถ่ายเสร็จกด stop กด pause มันถึงจะกลับมาชาร์จใหม่ นะครับ ทีนี้ก็ลองดูว่าสามารถจัดสรรยังไงได้บ้าง ซึ่งคงไม่มีใครถ่ายยาวจนแบตหนึ่งก้อนหมด ในลักษณะนั้น ถ้าอย่างนั้นผมว่าเสียบแบตตรงไปเลยดีกว่า น่าจะเร็ว น่าจะสะดวกกว่านะครับ อันนี้คือชุดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ การไปเดินถ่ายก็เดินถ่ายเนี่ย vlog ก็เดินถ่ายอย่างนี้ได้เลยนะครับ ทั้งวัน เดินได้นะครับ พอจะตั้งคุยก็ตั้งเมาส์ ไมค์ก็มีนะครับ ไมค์ตัวนี้มันเก็บเสียงระยะแขนเราได้อยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เรื่องตัวแบต Enduro ของตัว GoPro เองนะครับ ผมก็ลองเอาไปถ่ายตั้งไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ระเบียงห้อง ถ่ายตอนกลางคืน ลองถ่ายดูเปิด สี่ เค หกสิบ ก็อุณหภูมิน่าจะประมาณลบ แปดลบเก้าลบสิบ อะไรประมาณนี้ครับ ก็รันยาวไปเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ่ายได้แต่ผมว่าโอเคนะสำหรับอุณหภูมิประมาณประมาณนี้เราก็ถ่ายแบบนี้ได้คือตัวคนไม่ไหวแล้วแหละ แต่กล้องก็ยังถ่ายไปได้อยู่ ผมว่าเฮ้ยแค่นี้ก็สำหรับหลายๆคนน่าจะเพียงพอนะครับ ก็เผื่อไว้เป็นข้อมูลสำหรับตัวนี้อ๋อทีนี้ มีข้อ สังเกตนิดนึงนะครับสำหรับตัวของ Media Mod ถ้าเพื่อนๆมันจะมีตัวเมาส์ให้เห็นไหมครับ มีตัวเมาส์ตรงนี้กับตรงนี้นะครับสำหรับติดตัวรับของ external mic นะครับ ผมใช้ ดี เจ ไอ Mic ผมเสียบด้านข้าง มันก็จะติดตัวฟองน้ำตัวนี้นะครับ ผมต้องดึงตัวฟองน้ำออก หรือเสียบด้านบนมันก็จะมาบังปุ่ม กดถ่ายทำให้กดถ่ายค่อนข้างลำบาก อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับว่าว่าถ้าใครจะใช้เนี่ยตัวตัวรับของไมค์เราเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนใช้งานได้หรือเปล่า หรืออาจจะต้องหาตัวต่อแยกต่างหากนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำไปตัวของ Ulanzi ที่เป็นขาตั้ง ตัวนั้นมันจะมี เมาส์แยกอยู่ข้างๆอีกตัวหนึ่งไว้เสียบได้ อันนี้ก็ต้องลองดูเหมือนกัน แล้วก็ทริปเกาหลีที่ผ่านมานะครับ ผมถ่ายคลิปเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อย กิก นะครับ ผมก็มีเมมอยู่แค่ สอง ใบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สอง ใบ เตรียมไปแล้วผมก็เตรียมตัว external เอ่อ hard disk ไปนะครับของ ดับเบิลยู ดี ตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ไป หนึ่ง อัน แล้วก็ iPad เป็นตัวกลางในการถ่ายโอนไฟล์นะครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยพอกลางคืนกลับถึงห้องนะครับ ผมก็เสียบทุกอย่างเข้าเครื่อง แล้วก็โอนผ่าน iPad แล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน external hard disk นะครับ ตัวนี้ก็เก็บได้มันหนึ่งเทราไบต์เนาะ ผมไป แปด วันถ่ายวันละร้อยก็แบบสบายๆ ไม่มีปัญหา นะครับ หลังจากตัวเก็บไว้ใน external hard disk เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็อัปโหลดขึ้นไปเก็บบน cloud ของ GoPro อีกทีหนึ่งพอดีผมเป็น subscription ไว้ ก็เลยไปเก็บไป สอง ช่องทาง เพราะฉะนั้นไฟล์ก็น่าจะอยู่ค่อนข้างครบ อันนี้ไม่รวมไฟล์จากตัวกล้องแล้วก็มือถืออื่นนะครับ ก็ใช้จากตัว GoPro เดี๋ยวก็วันละร้อยกิกก็ใช้วิธีเก็บแบบนี้ เพื่อใครจะเอาเป็นไอเดียก็ลองดูครับ ผมว่าสำหรับตัว ดับเบิลยู ดี ที่เป็น external hard disk ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย